ที่ต้องเฝ้าระวังเนาะสัตว์ก็มีผลกระทบเกิดขึ้นถ้าหากเกิดไฟป่า
ครับ
ตังเจียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิ้นก็เพิ่มมาตรการในการป้องกันไฟป่านะเจ้าเพื่อดูแลสัตว์ให้ปลอดภัยตัวเจ้า โดยนายอนุชาดำรงมณีกรรมการบริหารปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครก็บอกว่าบัดเดี๋ยวนี้ต้องเกียมรับมือกับอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นในเดือนเมษายนและก็เพิ่มความชุ่มชื้นโดยการพ่นละอองน้ำและเพิ่มความถี่ในการเปิดสปริงเกอร์ในส่วนแสดงต่างๆซึ่งนอกจากจะเป็นการคลายฮ้อนแล้วยังช่วยลดภาวะหมอกควันในอากาศ
ครับ
รวมถึงสำคัญเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังไฟป่าในพื้นที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเพราะว่าพื้นที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเนี่ยมีกว่า แปดร้อยไร่
ครับ
จัดทำแนวกันไฟแยกระหว่างพื้นที่ป่าธรรมชาติและพื้นที่ของเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีตัวจัดชุดเฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและก็ดูแลความปลอดภัยของสัตว์นานาชนิดตัวเจ้า
ครับตอนนี้เปิ้นปิดอยู่เนอร์นะครับ
เจ้า
เตื้อแรกที่เปิ้นประกาศในจนถึงสามสิบเมษายนนี้นะครับ
ไปจนถึง